สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมกับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับมื้อนี้เฮาพ้อกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านกุดหว้านะครับผม อำเภอกุฉินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม มื้อนี้พ้อกันตรงกับ นะครับวันพฤหัสบดีนะครับที่11สิงหาคมนะครับ2565ช่องบ่าวชัยศรีสะเกษนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับจะได้อัปเดตราคาเปรียบเทียบราคาให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ละพื้นที่นะครับผมเอาช่วงแรกๆนี่นะครับผมครึ่งแรกนี่สิพาเปิดราคากันต่อเลยนะครับผม เพื่อบ่เสียเวลานะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาเบิ่งงัวตัวนี้เด้อนะครับงัวตัวนี้งัวออก สีขาวนวลเนาะพ่อเนาะสีขาวนวลนะครับตัวนี้ได้ลูกจักโตแล้วครับผม
ยังไม่สาว
งัวแม่สาว
ไม่สาว
งัวแม่สาวเนาะ บ่เป็นหมันตัว
บ่หลาไม่สาว
<laughs> ตัวนี้ต้องถามพ่อเราเด้อนี่เจ้าของงัวนะครับงัวแม่สาวจักเดือนจักปีแล้วพ่อนี่พ่อ
มันก็2 ปีปลายแล้ว
2 ปีปลายเนาะแต่ว่าเคยผสมบ่ครับนี่
ไม่บ่ทันได้ผสมได้
ยังบ่ทันได้ผสมจักเทื่อแม่นบ่ งัวแม่สาวตัวนี้นะครับ2 ปีปลายแล้วล่ะเพิ่นว่ายังบ่ทันเคยผสมจักเทื่อนะครับส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณ140นะพ่อเนาะโดยประมาณนะครับ140นะครับแข้งขาทุกอย่างตำหนิมีบ่พ่อ ตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นก็บ่มีหยังบ่ นะครับรับประกันเลยเนาะ รับประกันตำหนินะครับพี่น้องเด้อนะครับงัว2 ปีกว่าๆเป็นงัวแม่สาวนะครับนี่ยังบ่เคยผสมจักเทื่อ นะครับสี เหลืองนวลนะครับสีเหลืองสี กำกึ่งกำกึ่ง นะครับผม นี่หางพี่น้องหางยาวนะครับหางยาวจดพื้นเลยนะครับผมนะครับแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีตำหนิหยังนะครับเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งทั้งหน้านำ ไปซ่าๆนะครับมื้อนี้ไปซ่าๆแน่จังหน่อย แข้งขาทุกอย่างดีเบิดนะครับงวดตัวนี้เปิดไว้จักบาทครับพ่อ เปิดไว้ 37,500 นะครับ ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ทายางให้เบิ่งเลยนะครับถกถอนเพิ่นรับประกันเลยตัวนี้ 37,500 นะครับ ว่าออกสีขาวกันแม่นว่าสีแดงนี่สิแพงกว่านี้เนาะพ่อเนาะ สีแดงนี่สิหลัก4หลัก5พุ่นละนะครับ37,500นะครับผู้ใดสนใจนะครับเป็นแม่สาวนะครับตัวนี้โทรเข้ามาสอบถามพ่อเพิ่นได้นะครับเบอร์โทรได้พ่อ
061
061
087
087
6775 6775
6775
เขาแก้วเด้อ
พ่อแก้วเนาะพ่อแก้วอยู่ไสครับพ่อ
เขาวงเขาวง
พ่อแก้วเขาวงนะครับโอเคพ่อขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณครับเอาสำหรับข้อมูลนะครับงวดตัวนี้ 37,000บ่พ่อ 37,500 นะครับสนใจทักเขามาโทรเขามาตามเบอร์โทรเพิ่นเด้อ นะครับเอาโอเคเฮาไปต่อกันอีกนะครับผม เอาของพ่อไประบ่ตัวงามๆเมื่อกี้นี่ โอ้นี่บ่ง่ายง่ายรักมานี่เนาะ อ้าวมาเบิ่งงัวงามของพ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับมาเบิ่งงัวของพ่อเพิ่นเด้อตัวนี้ งัวงามๆนี่นะครับผม แม่สาวบ่พ่อนี่แม่สาวบ่ เป็นงัวแม่สาวนะครับ งัวแม่สาวส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ130นะพ่อเนาะโดยประมาณนะครับ30กว่าอยู่ดอก แข้งขาทุกอย่างดีเบิดนะครับรับประกันตำหนินะครับตำหนิส่วนอื่นมีบ่
ผมมีครับ
ตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นก็บ่มีหยังนะครับทายพี่น้องได้เบิ่งเด้อนี่นะครับ งัวปีปลายหรือ2 ปีพ่อ
พี่ไป
งัวปีปลายเนาะพ่อเปิดไว้ราคาจักบาทครับผม
35
เปิดไว้35เอา35,000 บาทต่อรองได้บ่ครับผม
ตัวรองกับธรรมดา
<laughs> ต่อรองได้นิดหน่อยธรรมดาพ่อผมบอกเอาทายเบิ่งนะครับนี่ ดีโค่นหางเบิ่งเครื่องเพศมันนะครับหางมันงอจังหน่อยนี่มันก็สิเหยียบกันเนาะเหยียบกันจังหน่อยพุ่นละในคอก
ไป
บ่หักบ่หยังดอกเพิ่นว่านะครับผมแข้งขาดีเนาะพ่อ
เสื้อเราแล้วเฮีย
นะครับ 35,000บ่ครับ 35,000 บาทนะครับงวดตัวนี้เด้อเป็นงวดแม่สาวปีปลายนะครับผม สมบูรณ์อยู่นะครับผมสมบูรณ์อยู่นะครับผู้ใดสนใจเดี๋ยวทายหัวมันให้เบิ่งก่อน นี่หน้าตา นี่หน้าตานะครับหน้าตา
หน้าตาดี
หน้าตาดี
ครบหมด
เครื่องโบดครบนี่แข้งขามัน นะครับแข้งขามันก็ดีนะครับเครื่องโบดครบเครื่องคือกันนะครับผม 35,000 บาทต่อรองได้นะครับ ผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ใดครับพ่อ
เร็วๆนี่พี่
อ๋อเบอร์โทรตั้งพี่บ่
093
อ๋อเบอร์โทรอยู่ตั้งพี่ 093
087ครับ
087
3203ครับ
3203พี่หยังครับพี่
หอยเอ๋หอยเอ๋
ไปแม่ก็ได้ครับ
ไปก่อน
หอยเอ๋
ไม่ห้อยแอะ
ครับ
มัน
นะครับ
ซิมนะคุณซิม
โอเคขอบคุณหลายๆครับพี่เอาผู้ใดสนใจโทรมาเด้อเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้แล้วนะครับพี่น้อง ให้เบอร์โทรไว้เรียบร้อย35,000 บาทต่อรองได้นะครับ กันคุยกันได้100 โลเพิ่นสิส่งฟรีเลยเพิ่นว่า ไปต่อกันอีกครับพี่น้อง หวัดดีครับหวัดดีครับพ่อหวัดดีครับผม
สวัสดีครับ
มีแต่นายห้อยใหญ่ๆนะครับผม
ทวีบึงใสครับ
ตัวเดียวนี่บ่พ่อเอามามื้อนี้
โอ้ยนี่แม่
โอ้หลายอยู่ว่าเอาตัวงามๆนี่ก่อน
ตัวงามครับ
นะครับตัวนี้งัวแม่ประมาณปีบ่พ่อปีกว่าๆบ่
บ่ทันฮอดปี
ยังบ่ฮอดปีบ่ครับ
บ่ทันได้
น่าสิประมาณ8-9 เดือนเนาะ
เดือน9 เดือน
ประมาณ9 เดือนนะครับผม
10 เดือนแล้วล่ะ
10 เดือนนะครับงัวตัวนี้ประมาณ10 เดือนพ่อเพิ่นบอกนะครับส่วนสูงนี่ประมาณ130บ่ครับนี่ น่าสิได้เนาะ125ถึง130
ครับ
นะครับ125ขึ้นอยู่ดอกแข้งขาดีบ่พ่อ
ดีครับ
ตำหนิมีบ่
นี่ครับชนเข้าหมู่บ้านนี่แท่งดัง
อ๋อแท่งดังหมู่บ้านสนเข้าหมู่บ้าน
แดงกับสาม
นะครับผมเอาตัวนี้เปิดไว้จักบาทพ่อ
เปิดไว้31
เปิดไว้31ราคา 31,000 บาทนะครับพี่น้องต่อรองได้แข้งขาทุกอย่างขาโตกระถอนรับประกันเนาะครับเนาะ ประกันขาโตกระถอนรับประกันให้ นะครับนี่มาเบิ่งหน้าตาก่อน นะครับงวด10 เดือน
ครับงวดประมาณ9 เดือน 10 เดือน
ประมาณ10 เดือนเนาะงัวแม่นางนะครับผม
นี่คอกเดียวกันเลย
ตัวนี้คอกเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมาเบิ่งก่อนนี่
เปิดไว้31ครับ
เปิดไว้ราคา 31,000 บาทนะครับ
ลุงทวีบึงใส
ลุงทวีบึงใสแม่นบ่
ครับเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรหยังครับผม
087955
087955
2607
2607
อยู่หนองงงบัวขาวครับ
อ๋อบัวขาวเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณหลายๆครับผม
ครับให้
ขอบคุณสำหรับรายละเอียดนะครับผม 31,000 บาทยังต่อรองได้นะครับผมอ่ะโอเค ไปเบิ่งโตต่อไปครับพี่น้อง อ่ะมาต่อตัวต่อไปหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
เอามาเบิ่งในห้อยเพิ่นเอางัวมาขาย <laughs> หวัดดีครับผม
ให้พี่น้องเด้อ
ช่องกระปอมบ่
กับปอมเดินชมตลาดครับ
กระปอมเดินชมตลาดนะครับผมมาพ้อกัน
FC เพิ่นถามมาหลายถาม
ครับผม
ตลาดไหนก็ถามเจ้าเป็นบ่ใช่บ่ผมบ่แม่น
<laughs> หน้าตาอาจจะคล้ายๆกันเนาะ
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมฝากน้ำแน่ครับ เบ้ากระปอมเดินชมตลาดนะครับกับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel หวัดดีครับหวัดดีครับผมมาเบิ่งงัวงามๆของเพิ่นคือกันตัวนี้หูกระทบสวยๆเนาะ ประมาณจักปีแล้ว
ประมาณเข้าปีนี้ครับ
เข้าปีหนึ่ง งัวตัวนี้นะครับผมประมาณ1 ปีนะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ130บวก ถึงบ่
ร้อยไก่ครับ
กายอยู่เนาะ
138ครับ
ประมาณ138นะครับโดยประมาณเด้อ138เบิ่งพี่น้องยืนสง่าเลยนี่
วัดดีครับ
นะครับนี่ นะครับตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นมีบ่ครับผม
บ่มีครับ
ตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีหยังนะครับเบิ่งหน้าตาก่อนนี่หน้าตาหูกระทบสวยๆนะครับแข้งขา เครื่องโบดครบเครื่องคือกันเนาะ นะครับ ส่วนสัดส่วนสูงในการนะครับพี่น้องผิวออกสีน้ำตาลครับผมสีน้ำตาลนะครับ เบิ่งลึงเบิ่งหยังมันพี่น้องเบิ่งลึงมันเนี่ยเขาทานะครับผมลึงดีน้ำดีนะครับแข้งขาทุกอย่างสมบูรณ์เบิดนะครับตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นไม่มีเอานี่เบิ่งทั้งถ่ายมันก่อน โคนหางใหญ่ๆนะครับเครื่องเพศดำๆนะครับ นี่ลำแข้งลำขามันสวยงามนะครับพี่น้องสวยงาม นะครับเอาเบิ่งทั้งข้างพี่น้ำ เบิ่งทั้งข้างพี่น้ำเจ้าของเพิ่นจูงสง่าเลยทั้งพี่เคยเป็นลำปีบ่ครับนี่
มีครับตุ้มหนึ่ง
ตุ่มหนึ่งแม่นบ่
ครับ
เพิ่นเคยเป็นลำปีตุ่มหนึ่งนะครับเจ้าของเพิ่นแจ้งอยู่ดอกนะครับทายพี่น้องได้เบิ่งตัวนี้เปิดไว้จักบาทครับผม
47ครับต่อรองได้
เปิดราคาไว้ 47,000 บาทต่อรองได้ มันเป็นลูกของตัวใดบ่ครับนี่
บ่แน่ใจครับ
ตัวนี้ก็ซื้อมาคือกันเนาะ
ครับ
นะครับเพิ่นซื้อต่อมาคือกัน 47,000 บาทนะครับพี่น้องต่อรองลงได้เด้องวดตัวนี้งามๆนะครับผม เป็นลำปีตุ่มเดียวนะครับหายแล้วละเป็นตังดนแล้วนะครับผมนะครับ อ่ะบัดนี้ถามเบอร์โทรก่อน
065
ผู้ใดสนใจโทรมา065
496
496
4639ครับ
4639ในห้อยหยังครับผม
ห้อยต้นครับจากนามนครับ
ในห้อยต้นเนาะจากไสก่อน
นามนครับ
ในห้อยต้นหน้ามนนะครับเอาโอเคขอบคุณหลายๆครับผมรายละเอียดเพิ่นให้ไว้นะครับผมเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้ ราคางัวเพิ่นตั้งไว้แล้วนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามต่อรองได้คันใดราคาก็100 โลส่งฟรีนะครับเนาะ
ครับ100 กิโลตรงฟรีครับ
100 กิโลส่งฟรีนะครับเอาโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เอาพี่น้องราคาเพิ่นแจ้งไว้แล้วนะครับผมสนใจยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามเอาสอบถามต่อรองกันได้นะครับงัวแต่ละโตนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งโตต่อไปอีกครับผม อ่ะหวัดดีครับพ่อหวัดดีครับผม อ่ะมาเบิ้งแน่งัวงามๆของเพิ่นนี่ ตัวนี้พ่อเพิ่นเปิดไว้ราคา90,000 บาทนะครับผมเบิ้งก่อนสีน้ำตาลแดงเข้มเลยนะครับงัวประมาณจักปีแล้วพ่อ ครับผมตัวนี้
ประมาณ
ประมาณ 7-8 เดือนนะครับผมงัวประมาณ 7-8 เดือนนะครับผมแข้งขาทุกอย่างดีเบิดบ่ครับ ดีเบิดรับประกันเนาะรับประกันตำหนินะครับผมส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ140บวกนะครับ140บวก เบิ้งลำแข้งลำขามันพี่น้อง งามนะครับยืนสง่าดีนะครับนี่ตั้งข้อสวยๆนะครับผมนะครับตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีเนาะพ่อเนาะ ตำหนิส่วนอื่นบ่มีนะครับ นี่ทายเบิ้งเครื่องเพศทายเบิ้งโค่นหางมันนะครับผมนี่เครื่องเพศดำๆนะครับ ลำแข้งลำขาดีๆนะครับ สวยงามคือกันนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งนี้ นะครับมาเบิ่งอีกครั้งนี้เด้อนะครับ สวดทรงดีนะครับตัวนี้นะครับงัวปีกว่าๆนะครับ เปิดราคาไว้ 90,000 บาทป่ะพ่อเปิดราคา 90,000 บาทนะครับผม แม่ลูกป่ะอ๋อแม่ลูก นะครับเปิดราคาไว้90,000เด้อแม่ลูกนะครับนี่เบิ่งลูกมันจะก่อนไปเมื่อกี้นี่ มาเบิ่งแม่มันนะครับผม แม่มันนี่ตัวนี้ได้ลูกจักโตแล้วพ่อนี่ลูกสองนะครับเดี๋ยวมานำนี่แล้วครับผมราคา 90,000 บาทแม่ลูกนะครับผมเมื่อกี้นี่เว่าบ่แม่นเว่าตัวเดียวเด้นี่มาเบิ่งแม่มันบัดนี้ ส่วนสูงของแม่มันนี่อยู่ที่ประมาณ140นะครับ140แข้งขาดีเบิดคือกันนะครับนี่เบิ่งแม่มันนะครับผม หูกระทบสวยๆนะครับเบิ่งตางข้อนะครับ ลูกสองบ่พ่อนี่ตัวนี้ ลูกสองนะครับตัวที่สองเพิ่นเอามานำนี่นะครับตัวงามๆนี่นะครับผม เอาแม่มันสมบูรณ์ดีนะครับสมบูรณ์ดี ตำหนิแม่มันมีบ่พ่อ บ่มีหยังเนาะเอาตำหนิแม่มันบ่มีหยังนะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับพี่น้องเปิดราคาไว้ที่ 90,000 บาทนะครับบ่แม่นตัวเดียวเด้อนะครับสองตัวนะครับผม ตอนนี้ท้องว่างบ่ครับแม่มัน ตอนนี้ท้องว่างนะครับเบิ่งชมหน้าก่อนพี่น้องนี่ แม่ลูกราคา 90,000เอางามอยู่นะครับแม่มันก็ยังสดดีนะครับผม เอาพ่อฝากเบอร์โทรให้พ่อบัดนี้พ่อ
099
099
530
530
5587
5587พ่อหยังครับพ่อ
พ่อสอน
พ่อสอนมาจากไสครับผม
เขาวงครับเขา
พ่อสอนเขาวงนะครับผมโอเคพ่อขอบคุณหลายๆสำหรับรายละเอียดนะครับผมครับผมขอบคุณครับนี่นะครับพี่น้องงัว2ตัวนี้นะครับแม่ลูกราคา 90,000 บาทต่อรองได้นะครับ พ่อสอนเพิ่นให้เบอร์โทรไว้แล้วเมื่อกี้นะครับผมโทรเข้ามาสอบถามต่อรองเอานะครับรายละเอียดต่างๆก็สอบถามเจ้าของงัวอีกทีนึงนะครับเพื่อความแน่ใจนะครับผมการซื้อการขายกันสิบ่ได้มีปัญหาที่หลังนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่อดูตัวต่อไปนะครับ
มียอด
สวัสดีพี่สวัสดีครับผม ขอถ่ายจักหน่อยเด้อนะครับ ตัวนี้งัวแม่สาวเนาะพี่เนาะ แม่สาวสวยๆนะครับพี่น้องมาเบิ่งแม่สาวสวยๆลูก CY096 จักเดือนแล้วพี่
ได้8 ถึง 9 เดือน
ตัวนี้ประมาณ9เดือนนะครับผม8 ถึง 9 เดือนนะครับลูก CY096 นะครับผมตำนี้แวดล้อมส่วนอื่นมีบ่ครับพี่ ตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีหยังนะครับพี่น้องส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณ
135
135บวกเนาะนะครับ135กว่าๆอยู่ดอกนะครับท้ายเบิ่งพี่น้องแข้งขาทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับ
มีใบมีหลอดครบค่ะ
CY096 มีใบพร้อมแม่นบ่ใบเกิดมีพร้อม
มีใบเกิด มีหลอดครบ
มีใบเกิดมีหลอดครบนะครับโอ้ยต่างข้องามนะครับพี่น้องนี่เบิ่งเด้อนะครับต่างข้องามเชื่องๆนะครับผม นะครับผม ลำแข้งลำขาก็งามเนาะพี่เนาะ ลำแข้งลำขางามเบิดนะครับส่วนสวดทรงต่างๆส่วนอื่น สมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบเบิดเลยนะครับ นี่เบิ่งเครื่องเพศก่อน เบิ่งโค่นหางเป๋ๆใหญ่ๆนะครับผมเครื่องเพศสวยๆนะครับดำๆลำแข้งลำขามันสวยงามเบิดนะครับผมนะครับ CY096 นะครับมีใบมีหลอดครบนะครับ อธิบายยาวๆเนี่ยจังหน่อยง่วงงามนะครับผมเปิดไว้จักบาทครับพี่ เปิดไว้ราคา 53,000 บาทนะครับพี่น้องลูก CY096 มีใบมีหลอดรับประกันนะครับผม100 โลส่งฟรีวะพี่
ส่งฟรีครับ
100 โลส่งฟรีเลยนะครับ CY096 เด้อพี่น้องมีใบมีหลอดนะครับผมรับประกัน นะครับ 50,000เท่าไหร่นะพี่เมื่อกี้นี่
53,000
53,000 บาทนะครับผมเอ้าฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับพี่
085
085
928
928
8464
8464พี่หยังครับพี่
พี่ติ๊กค่ะ
พี่ติ๊กเนาะพี่ติ๊กมาจากไหนครับพี่
ทองฟาร์มค่ะ
อยู่ไหนก่อนครับ
มาตนามนค่ะ
มาจากนามนนะครับพี่ติ๊กนามนเด้อรายละเอียดเบอร์โทรไปไหนไว้แล้วนะครับโทรเข้ามาสอบถามเอานะครับผมลูก CY096 สวยๆตัวนี้นะครับราคาต่อรองได้นะครับมีใบมีหลอดครบนะครับ อ่ะทั้งวีก็กำลังเข้มข้นเลย <laughs> ทั้งวีก็กำลังเข้มข้นเลยคุยกันเข้มข้น นะครับถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งไปนำนะครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้อาจจะได้คลิปเดียวนะครับผมเพราะว่ามันก็ติดเสียงเพลงเพิ่นคือกันทั้งคุณหมอลำเพิ่นมาลำนะครับมื้อนี้หมอลำมาลำ เอาไปเบิ่งโตต่อไปครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาเบิ่งงัวเพิ่นตัวนี้เอามาตัวนี้จักปีแล้วพ่องัวตัวนี้ ประมาณ2 ปีกว่าๆเนาะ ถึงบ่ครับ ประมาณเต็มที่ก็2 ปี ฮะ ประมาณปี8 เดือนเพิ่นว่านะครับงัวตัวนี้เด้อเป็นงัวแม่สาว นะครับแม่สาว ตัวนี้ผสมหรือบ่ครับผม ผสมตัวได้ไหมครับ ยังบ่ทันผสมเป็นบ่ อ๋อแต่ว่าพร้อมผสมนะครับยังบ่ทันได้ผสม นะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ140บวกนะครับตัวนี้แข้งขาทุกอย่างดีเบิดบ่พ่อ รับประกันตำหนิเนาะ รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับเบิ่งตางข้อเบิ่งหน้าตาพี่น้องเบิ่งลำแข้งลำขามันเด้อตัวนี้นะครับงัวปีปลายนะครับงัวปีปลาย นี่ เบิ่งโค่นหางเบิ่งเครื่องเพศมันทั้งหลังนะครับนี่ ลำแข้งลำขาสวยงามโค่นหางยาวเกือบจดพื้นนะครับผมตัวนี้ เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่ก่อนครับผม
อันนี้
เปิดเท่าไหร่ก่อนครับขายแล้วแม่นบ่ เจ้าของบ่นี่เจ้าของไม้บ่ เจ้าของไม้เปิดจักบาทครับผม เพื่อมีคนโทรไปก็ขายโลดคันได้กำไร <laughs> เดี๋ยวไปเลี้ยงบ่แต่ว่าคันเปิดเท่าไหร่พ่อ เว้าโลดบ่เป็นหยัง ครับผม
40คนละไป
เปิด40นะครับเปิดราคาไว้40นะครับ40,000 บาทก็ถือว่าบ่แพงนะครับนี่งัวงามๆนะครับพ่อเพิ่นว่าสิซื้อไปเลี้ยงดอกแต่ว่าคันแม่นว่าเพิ่นให้ราคา40ก็สิขายเลยมื้อนี้เพิ่นว่านะครับผม
มื้อนี้
เอามื้อนี้นะครับออกคลิปไปแล้วอาจจะได้ขายนะครับผมราคา40,000 บาทนะครับเอาพ่อฝากเบอร์โทรเนี่ย เบอร์โทรนะครับ
เอาเบอร์โทรไปบ่ได้
เอาเบอร์โทรเนี่ยแม่ อ่ะ
064ครับ
064
ครับ 951
951
0911
0911ซื้อจังไหนครับผม
โอ้มันเลยเหรอวะ
ชื่อม่อนครับ
ยินกว้าง
ม่อนครับ
ซื้อม่อนเนาะ นายแบบนะครับนี่นายแบบมาซื้องัวครับพ่อ
บ่ได้ว่าหมายว่าคือมัน
<laughs> โอเคขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับข้อมูลนะครับฝากช่องน้ำแนเดอร์ช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel ออกมื้อนี้ละไปเปิดเบื้องโลดนะครับผมนี่มาครบทีมเลยทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ ตัวนี้ราคาเปิดไว้ราคา40,000 บาทนะครับพี่น้องงัวงามพอสมควรนะครับผมนี่ออกหูกระทบ หูกระทบสวยๆเลยนี่หูยาวๆนะครับผม นะครับแข้งขาทุกอย่างก็สมบูรณ์แบบเบิดนะครับรับประกันตำหนินะครับผม เอาไปเบิ้งโตต่อไปครับผม มาเบิ้งโตต่อไปนะครับนี่ งัวของพี่ลี่เพิ่นเอามามื้อนี้มีตั้งแต่นั่งน้อยนั่งน้อยสวยๆนะครับผม อ่ะสวัสดีครับพี่ พี่ลี่กับมาลาใสพี่ลี่คนเดิมนี่ลูกชายเพิ่น ลูกชายเพิ่นกำลังสิจูงไปขายเพิ่นว่านะครับ มาเบิ่งก่อนตัวนี้จักบาทครับนี่ เปิดราคาไว้23นะครับ แม่นางน้อยสวยๆนะครับนี่โครงสร้างดีอยู่นะครับตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีหยังออกสีเหลืองเขาเปลือกนะครับผม นะครับ23 23,000 บาทต่อรองได้บ่พี่ ต่อรองได้นิดหน่อยเพิ่นว่านะครับ คันมาเอาเองก็แบกไว้เลย <laughs> มาเบิ่งอีกตัวหนึงนะครับผมนี่ตัวนี้ขายจักบาทครับพี่ ตัวนี้เปิดไว้ราคา35,000 บาทนะครับแม่นางน้อยประมาณจักเดือนครับผม งัวประมาณ7 เดือนนะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ125นี่แหละนะครับแข้งขาทุกอย่างดีเบิดนะครับตัวนี้เด้อนะครับแข้งขาดีส่วนสูงได้การอยู่เป็นงัวน้อยนะครับ นี่เบิ้งหน้าตานะครับหน้าตาลองช่องทั้ง2ตัว3ตัวเลย อ่ะนะครับนี่35,000 บาทเด้อตัวนี้ตั้งราคาไว้นะครับตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีหยังนะครับตำหนิบ่มีหยังบ่มีหยังนะครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่สวยๆเพิ่นว่านะครับงัวสีเหลืองนะครับ35,000 บาทหน้าตาลองช่องดีพี่น้องต่อรองได้นะครับต่อรองได้นะครับผู้ใดสนอกสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ เอาไปเบิ่งอีกนะครับไปเบิ่งอีกนะครับมาเบิ่งอีกตัวหนึงทั้งพี่ ตัวนี้
เก้าเก้าว่าให้จักบาท
ตัวนี้เปิดราคาไว้นะครับพี่น้องตัวนี้อีกตัวนึงนี่เปิดราคาไว้25,000 บาทนะครับนี่25,000 บาทนะครับแข้งขาทุกอย่างก็ดีเบิดคือกันตัวนี้ ลำแข้งลำขามันงามนะครับยาวลองซองคือกันตัวนี้นะครับผมนี่ นะครับ 25,000 บาทต่อรองได้เด้อตัวนี้นะครับผมนะครับเปิดราคาเบาๆนะครับราคาเกษตรกร นะครับแข้งขามันพี่น้องเบิ่งก่อนแข้งขาดีสวยงามคือกันนะครับ กินยาดีนะครับตัวนี้กินยาดีนะครับเกี่ยวมาให้มันกินโลดนะครับส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณ120นะครับ125นี่แหละนะครับเปิดราคาไว้ 25,000 บาทต่อรองได้นะครับเอาอีกตัวหนึ่ง มาเบิ่งตัวนี้งัวแยกลูกนะครับผมสีน้ำตาลแดงเข้มเลยได้ลูกหนึ่งแล้วแยกลูกขายไปแล้วนะครับพี่น้อง ส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณ130บวกนะครับ130กว่าๆนะครับตัวนี้ก็ยังสดอยู่นะครับแข้งขาทุกอย่างดีเบิดนะครับผมนี่ แข้งขาดีราคาบ่แพงนะครับตัวนี้ เพิ่นเปิดราคาไว้เท่าไหร่พี่29,000บ่
29,000
เปิดราคาไว้29,000 บาทนะครับตัวนี้ต่อรองได้นะครับ29,000ก็ต่อรองได้นะครับแต่ว่าคันแม่นว่าให้ส่งไกลๆเติบนี่ก็ บวกค่าน้ำมันน้ำแน่นะครับต่อรองลงมาเบิ่งนะครับ แต่กันบ่ต่อรองกันบ่ต่อเลยก็จะไปส่งให้นะครับผมนี่ผิวสีน้ำตาลแดงเข้มคือกันเป็นงัวลูกหนึ่งนะครับผม งัวลูกหนึ่งนะครับ นี่ทายพี่น้องได้เบิ่งนะครับผม นี่ทายโคนหางให้เบิ่งน้ำ ทายโคนหางทายเครื่องเพศนะครับทายลำแข้งลำขานะครับให้เบิ่งน้ำนะครับนี่ เอาตามสภาพนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนอกสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับผม เบอร์โทรพี่ลี่ฝากเบอร์โทรนะพี่
91
091
370
370
5524
5524พี่ลีคนเดิมนะครับพี่ลีกับมลาไสโอเคครับพี่ขอบคุณครับผม ช่องบ่าวชัยศรีสะเกษนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับจะได้อัปเดตราคาเปรียบเทียบราคาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ศึกษากันคือเก่านะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้นะครับ ผู้ใดหาอยู่หางัวแบบใดอยู่สนใจก็โทรกันเข้ามาทักกันเข้ามานะครับผม ตามเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้นี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ